มาถึงดวงการงานการเงินกันบ้างค่ะ หลังจากที่เราดูความรักกันไปแล้วนะคะ ในเดือนเมษายน หกเจ็ด ว่าเป็นยังไง ใครอยากจะดูความรักไปดูย้อนหลังได้เลยนะ มันทำไว้หมดแล้วนะคะ คลิปนี้เรามาดูการงานการเงินกันบ้าง แล้วก็เริ่มต้นกันที่คนวันเสาร์เป็นคนวันแรกเลย มาดูกันว่าการงานการเงินของคุณจะเป็นยังไงนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาก็ต้องบอกว่ามีอุปสรรคปัญหาค่ะ แต่ว่าด้วยความว่าคุณเป็นคนกระตือรือร้นขยันขันแข็งมีไฟในการทำงานคุณจะผ่านอุปสรรคไปได้ คนวันเสาร์เป็นคนที่มันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆอยู่แล้วเนาะ เราต้องฝ่าฟันเราถึงจะได้มาอะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งคนเป็นคนมีความอดทนสูง เพราะฉะนั้นป้าไม่เห็นค่ะว่าคุณจะผ่านอุปสรรคไปไม่ได้ ถ้าเกิดเรามีเรื่องต้องตัดสินใจ คุณอาจจะมีความคิดเยอะคิดมากนะ แต่คุณจะตัดสินใจด้วยสติปัญญาแล้วก็ความเด็ดขาด ระวังเรื่องความใจร้อนและอารมณ์แปรปรวนเท่านั้นเอง แต่ถ้าเราแบบหนักแน่นมั่นใจละว่าเราจะเลือกทางนี้ มันก็จะเป็นทางที่เลือกอย่างถูกต้องเนาะ ใครหางานใหม่อยู่นะ ในช่วงที่กำลังแบบหาหาอยู่หรือว่าคิดคิดอยู่ว่าควรจะหาดีไม่หาดี ถ้าอยากหางานหาได้เลย มีเกณฑ์ได้นะ แต่ถ้าเกิดใครแบบ หามาพักหนึ่งแล้วเปิ้ลก็คิดว่าเดือนนี้คุณก็จะได้งานนะ ซึ่งมันเลยทำให้คุณมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงถิ่นที่อยู่ บางทีย้ายหอ ย้ายบ้าน ย้ายแบบเดินทางไกล หรือมันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมในในที่ทำงานก็ได้เนอะ พอเราเปลี่ยนงานแน่นอนคุณต้องปรับตัวใหม่อะไรแบบนี้ ซึ่งมันอาจจะทำให้คุณเครียดในช่วงจังหวะแรกเนาะว่าแบบเออเราจะปรับตัวเข้ากับเขาได้ไหม บางคนเราเหมือนเรามี safe zone เนอะ ปกติเราอาจจะสุขนิยม เราเหมือนไม่ได้ชอบการแข่งขันเปลี่ยนแปลงอะไรเท่าไหร่เพราะว่าเราเหนื่อยเนาะ เราอาจจะเปลี่ยนแปลงหรือว่าพยายามตัดสินปัญหาอะไรต่างๆมาเยอะแล้ว แต่ว่าเปิ้ลเห็นว่าคุณมีไฟเนาะ ไม่ต้องไปกังวลจนมากเกินไป เพราะว่าไพ่เก้าดาบเหมือนกับเราจะเครียดจนเกินไปนอนไม่ค่อยหลับ จริงๆแล้วคุณชิวๆได้เลยค่ะ เปิ้ลมองว่าคุณขยันขันแข็ง คุณมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์และคุณสามารถฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ เพราะฉะนั้นไม่ได้เห็นว่ามีปัญหาอะไรมากมายนะคะ ส่วนในเรื่องการเงินต้องบอกว่าไม่ได้ขึ้นมาเลยค่ะ หมายความว่าคุณอาจจะสุขนิยมเนอะ อาจจะหมดไปกับการกินดื่ม หมดกับการปรนเปรอตัวเองอะไรอย่างงี้เนอะ แล้วก็หมดกับการท่องเที่ยวแบบนี้ก็ได้เนอะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องการใช้เงิน พอเราใช้ไปแล้วมันอาจจะทำให้เราเหมือนมานั่งคิดว่า เฮ้ย ตอนนี้ฉันใช้เงินเยอะเกินไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย อะไรเงี้ย มันอาจจะแบบทำให้เราติดขัดได้ อ่ะ อย่าใช้เงินตามอารมณ์มากจนเกินไปนะ เพราะมันเห็นว่ามีแนวโน้มสูงเลยค่ะ ว่าเราจะใช้เงินตามอารมณ์ แล้วก็ทำให้เราเหมือนแบบกินดื่ม enjoy น้ำหนักตัวขึ้นอะไรแบบนี้ แล้วก็เครียดยิ่งเครียดยิ่งกินแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ แต่ไม่ได้เห็นว่าติดขัดในเรื่องการเงินนะคะ เห็นว่าคุณเครียดน่าจะเป็นการเครียดในเรื่องการงานมากกว่า แล้วเราก็เลยมาเขาเรียกนะผ่อนคลายโดยการกินดื่มเที่ยวอะไรแบบนี้ แล้วก็เป็นการใช้เงินนะคะ ไม่ติดแต่ว่าก็ไม่เหลือเก็บโชคลาภก็ไม่ได้มีในเดือนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นขยันทำงานต่อไปค่ะนะ แล้วพบกันใหม่เดือนหน้านะคะ มาถึงดวงการงานการเงินให้กับคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ต้องบอกว่าเดือนนี้ค่ะในเรื่องการงานของคุณนะ คุณอาจจะมีความใจร้อนเนอะ คนวันอาทิตย์เป็นคนที่แบบมีความเป็นแบบพระอาทิตย์อยู่แล้วเนอะ มีความแบบใจร้อนอยากจะประสบความสำเร็จอยากจะเร็วๆอะไรแบบเนี้ย จากไพ่มันก็เลยเห็นว่ามันมีความหน่วงหน่วงเหนื่อยๆ มันหมายความว่าทุกอย่างมันอาจจะยังไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหมายเนาะ คือมันไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่สำเร็จนะ แต่หมายความว่าเราอาจจะคาดหวังมากเกินไป แล้วมันก็ยังไม่ถึงเวลามันช้าเกินกว่าที่คุณ ตั้งใจอะไรเงี้ย มันมีความใจร้อนอยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นคุณก็เลยจะมีความคิดเยอะคิดมากว่าเฮ้ย เมื่อไหร่มันจะสำเร็จ เมื่อไหร่มันจะประสบความสำเร็จ หรืออะไรที่คุณรอคอยเนอะ บางคนรอคอยงานใหม่ๆ เฮ้ย เมื่อไหร่จะได้รับการตอบรับ เมื่อไหร่เขาจะแบบเรียกสัมภาษณ์ หรือว่าเมื่อไหร่เจ้านายจะเหมือนเรียกคุยโปรโมทนู่นนี่ คืออะไรแบบเนี้ย อะไรที่มันเป็นความที่คุณรอคอยหรืออยากประสบความสำเร็จมันเหมือนเป็นภาวะของการที่หน่วงน่วงเหนื่อยๆ แล้วก็เลยทำให้คุณรู้สึกแบบเอองั้นฉันคงต้องปล่อยไหลๆแล้วล่ะ เพราะว่าทำอะไรไม่ได้มาก คุณพยายามด้วยตัวคุณเองแล้วเนาะ แต่หลายๆอย่างในเรื่องของการงานเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง มันอาจจะไม่ใช่ตัวเราคนเดียวที่ทำให้มันสำเร็จได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหัดเรียนรู้ที่จะใจเย็นๆค่ะ ทำตัวชิลๆเข้าไว้แล้วก็ลดความใจร้อนลง แล้วมันคิดว่าทุกอย่างมันจะโอเคนะ เพราะว่าเท่าที่เปิ้ลเห็นน่ะ คือคุณมีความพยายาม แล้วคุณก็พยายามในส่วนของคุณน่ะได้ดีแล้ว แต่ว่าหนึ่งคือคุณมีความใจร้อน สองคุณคิดเยอะคิดมากเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำใจร่มๆ สบายๆ ปล่อยวางบ้างเนาะ แล้วทุกอย่างมันจะโอเค เพราะเปิ้ลมองว่าสุดท้ายคุณจะประสบความสำเร็จนะ แต่แค่ว่ามันจะล่าช้า หรือมันอาจจะไม่ได้ทันใจคุณอะไรเงี้ย เพราะว่าความใจร้อนของเราเท่านั้นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินก็ต้องบอกว่าไม่ได้เห็นว่าการเงินมีปัญหาอะไร แล้วก็ไม่ได้เห็นว่ามีแบบอู้ฟู่ การเงินของคุณมาจากการงานเนาะ เพราะเปิ้ลรู้สึกว่าคุณจะมีความกังวลในเรื่องการงานมากกว่าการเงิน คุณก็เลยอาจจะแบบไหลๆ ไม่ได้คิดอะไรเยอะเกี่ยวกับการเงินก็เป็นไปได้ ไม่ได้ติดขัด ไม่ได้มีมาก ไม่ได้เหมือนมีโชคลาภใดๆเนาะ เพราะฉะนั้นการเงินไม่เด่น เด่นการงานที่คุณมีความคิดเยอะคิดมาก ปล่อยใจสบายๆ อยากทำอะไรทำไปก่อนเนาะ เพราะว่าบางอย่างมันต้องรอจังหวะเวลา มันไม่สามารถเป็นไปตามที่เราคาดหวังได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้คนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ มาถึงดวงการงานการเงินให้กับคนที่เกิดวันจันทร์กันบ้างค่ะ ประจำเดือนเมษายน หกเจ็ด นะ มาดูกันว่าการงานของคุณจะเป็นยังไงบ้าง เดือนนี้ต้องบอกว่าอ่ามันอาจจะมีงานเก่าๆวนกลับมาให้คุณทำก็ได้นะ หรือบางงานก็คือแบบเออทำแล้วมันไม่เสร็จสักทีเนาะ เราอยากจะปิดจ็อบก็ปิดไม่ได้สักที เหมือนแบบงานมันก็แบบทำวนๆไป บางทีทำเสร็จปุ๊บส่งไปเจ้านายก็สั่งให้กลับมาแก้อะไรแบบเนี้ย มันเหมือนเป็นอะไรที่ต้องทำวนๆไป อ่า อาจจะมีงานเกี่ยวข้องกับการวางแผนเข้ามาด้วยเนาะ แล้วก็ มันมีไพ่เดทอะก็ต้องบอกค่ะว่า แปลว่ามันอาจจะมีอะไรเก่าๆวนกลับมา บางทีงานที่เราไม่เคยทำมาตั้งนานแล้วเป็นงานเก่าๆที่เราเคยทำวนกลับมา เจ้านายเก่าคนเก่าๆอะไรแบบเนี้ยกลับมาติดต่อให้เรากลับไปทำงานอะไรเดิมๆที่เราเคยทำหรือทำงานกับคนเดิมๆที่เราเคยทำแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่มันจะสร้างความเหนื่อยล้าแล้วก็อึดอัดใจพอสมควรเนาะมันมีแปดดาบ คือถ้าสมมติเป็นเจ้านายเก่ามาชวนเงี้ยเราก็อาจจะรู้สึกว่าแบบเออ เหมือนแบบปฏิเสธไม่ได้อะไรเงี้ยมันจะมีภาวะความอึดอัดอยู่ หรือเป็นเป็นงานที่เราไม่ได้อยากทำอ่ะก็ได้ หรือมันก็ไม่เสร็จสักทีเถียงก็ไม่ได้ สมมติแบบตอนแรกเจ้านายสั่งให้ทำแบบนี้เราก็ทำตามนั้นนะทำเสร็จเจ้านายบอกไม่เอาไปแก้ เธอทำผิด เราก็เหมือนอาจจะน้ำท่วมปากพูดไม่ได้นะว่าอ้าวก็เป็นคนสั่งมาเอง ก็ต้องก้มหน้าก้มตาแก้ไปอะไรแบบเนี้ยเออก็เลยมองว่ามันก็มีโอกาสที่มันจะมีการที่งานเข้า เดือนนี้คุณก็เลยอาจจะเหนื่อยหน่อย เหนื่อยนี่คือมันเป็นอะไรที่ไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะ หมายความว่ามันไม่ใช่เป็นงานที่คุณไม่เคยทำอ่ะต้องบอกอย่างนี้ก่อน เพื่อความสบายใจคือเป็นสิ่งที่คุณเคยทำนะ เดิมๆ แต่แนะนำว่าให้วางแผนดีๆค่ะ เพราะว่ามันมีแนวโน้มที่อีงานเก่าๆเหมือนจะเสร็จก็ไม่เสร็จวนกลับมาให้ทำใหม่ หรือมันอาจจะเป็นสิ่งเก่าๆเลยก็ได้นะ ที่คุณเคยทำแล้วไม่ได้ทำมาตั้งนานละ อยู่ๆก็มีเหตุให้วนกลับมาเริ่มต้นทำงานสิ่งนั้นใหม่ หรือบางสิ่งอ่ะเป็นงานที่คุณพับโปรเจกต์ไปเนาะไม่ได้คิดว่าจะทำ อยู่ๆในจังหวะช่วงเดือนนี้ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่คุณจะเอากลับมาปัดฝุ่นแล้วก็มาทำเป็นไปได้เหมือนกันอ่ะแต่เดือนนี้คุณจะมีเสน่ห์นะ แปลว่า connection สังคมคุณค่อนข้างเยอะ คุณจะได้เจอเจอผู้คน แต่ว่ามันเหมือนเราแบบบางทีในใจแล้วก็เออเหนื่อยแบบไม่อยากเจอใครเลย เพราะว่างานหนักนู่นนี่ก็ได้นะ แต่ว่าคุณจะมีเสน่ห์ แปลว่ามีเสน่ห์กับทั้งคนรอบตัวเจ้านายเพื่อนฝูงก็เลยมีคนอยากจะมาฝากงานคุณเยอะก็ได้นะทำให้เรารู้สึกแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้ หรือบางคนอึดอัดใจเพราะว่าต้องไปทำงานกับแฟนเก่าคนเก่าๆแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน คือเปิ้ลเห็นแค่ว่างานหนักแล้วก็มีอะไรเก่าๆวนกลับมา แล้วก็อาจจะมีความอึดอัดใจได้บ้าง อะไรที่คุณรอคอยอยู่ให้มันจบมันจะจบ อะไรที่คุณแบบ รอคอยการเริ่มต้นใหม่ มันก็จะมีการเริ่มต้นใหม่ใช้คำนี้แล้วกันเนาะในเรื่องของการงาน แต่ว่าวางแผนให้ดี เพราะว่ามันจะมีการวนแน่นอนกับงานที่แบบถ้าเราไม่ได้มีการเคลียร์ให้ชัดเจน ไม่ได้มีการวางแผน ไม่ได้มีการทำ paper มันอาจจะมีความเข้าใจผิดกันได้ง่ายด้วยเนาะในเดือนนี้นะ เพราะว่าดาวพุธเดินถอยหลังด้วยนะคะ อันนี้คือในเรื่องงานที่เตือน ส่วนในเรื่องการเงินก็ต้องบอกเขาว่ามีโอกาสดีๆมากเลยในเรื่องของการเงินเนาะ แปลว่าคุณจะทำมาหาได้นะ คุณไม่ติดขัดในเรื่องของการเงินค่ะ มันไปได้เรื่อยๆ มีเด็กถือเหรียญเลยนะ แปลว่าค่อนข้างจะมีเยอะพอสมควร แปลว่าเก็บเล็กผสมน้อย คุณมีอยู่แล้วล่ะ เดือนนี้คุณจะใช้น้อยกว่าที่คุณหามาได้อะประมาณนี้ แต่มันไม่ใช่ว่าคุณไม่มีค่าใช้จ่ายนะ มันก็มีแหละ บางทีก็ แต่ว่าอาจจะไม่มีเวลาใช้ <laughs> เพราะว่างานมันเยอะเนาะแต่ว่าโอเคการเงินเปิ้ลไม่เห็นว่าคุณมีปัญหาระมัดระวังเรื่องสุขภาพนิดนึงแล้วกันอาจจะหมดเงินไปกับ สุขภาพก็ได้เพราะว่างานหนักใช่ปะพองานเยอะงานยุ่งเนี่ยแล้วมันก็ทำให้เราเจ็บป่วยได้อาจจะเป็นเราหรือแฟนเราคู่ของเราแบบนี้ก็ได้เช่นกันแต่โดยรวมเปิ้ลมองว่าการเงินคุณไม่ได้มีปัญหาค่ะมาถึงดวงการงานการเงินให้กับคนที่เกิดวันอังคารกันบ้างค่ะประจำเดือนเมษายนนะต้องบอกว่าจากไพ่พลังงานดีนะเปิ้ลคิดว่าคุณมีความสุข happy ดีมีไฟในการทำงานการเงินก็ดีด้วยต้องบอกว่าคนวันอังคารค่ะดูองค์รวมก่อนค่อนข้างดีเดือนนี้คุณอาจจะได้สำรวจโลกนะแปลว่าอาจจะมีงานที่เกี่ยวข้องการเดินทางโดดเด่นมากเลยหรืองานที่คุณรอคอยหรือเป็นสิ่งใหม่ๆที่คุณไม่เคยทำค่ะแล้วมันมีการได้ไปสำรวจโลกเนอะคือได้ไปในเจอที่ใหม่ๆ environment ใหม่ถ้าย้ายงานอ่ะโอ้แน่นอนคุณก็ต้องเจอเพื่อนใหม่บรรยากาศใหม่ๆเนื้องานแบบใหม่อะไรแบบเนี้ยคือมันเห็นว่ามันมีการเริ่มต้นใหม่มีสิ่งดีๆมีความตื่นเต้นอ่ะมีความเหมือนเปิดประสบการณ์ให้กับคุณก็แล้วกันในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นการย้ายงานใหม่เลยก็ตามนะหรือมันอาจจะเป็นการที่คุณไปโรงเรียนอะไรใหม่ๆหรือมันอาจจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยวเฉยๆก็ได้แต่คุณจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่ทำให้คุณ happy อ่ะแล้วก็แบบรู้สึกแบบมีไฟในการทำงานเอามาต่อยอดความคิดการทำงานก็ได้หรือมันเป็นแบบบรรยากาศความสุขเนาะบางทีมันคือทั้งมีไฟทั้งมีความสุขด้วยมันมีการเริ่มต้นมีทั้งหนึ่งถ้วยและมีหกถ้วยแปลว่าเราจะเจอเพื่อนเก่าด้วยบางทีก็ได้ hang out ได้เจอเจอเพื่อนฝูงได้กลับบ้านได้เจอคนที่เราแบบเคยรู้จักเพื่อนสมัยเด็กสมัยเรียนครอบครัวมันมีความสุขมากเลยค่ะแล้วก็อาจจะมีเรื่องราวอะไรที่ทำให้เราเหมือนอามีเพื่อนใหม่อ่ะได้ประสบการณ์ใหม่ๆจาก กิจกรรมการงานต่างๆนานาได้หมดเลยค่ะแต่เป็นพลังงานที่ค่อนข้างจะดีมากคนวันอังคารนี่ตั้งแต่เปิดมาเนี่ยคนวันนี้คือดีสุดเลยนะเพราะไพ่ดีหมดทุกใบเลยเนาะบางคนถ้าเกิดคิดถึงคนเก่าๆเพื่อนเก่าอ่ะก็ติดต่อได้นะเปิ้ลมองว่า ถ้าเกิดได้คุยกันอ่ะมันจะมีพลังงานในความแบบเออ happy อ่ะเฮ้ยมาเจอกันหน่อยไม่ได้เจอกันนานแล้วเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมอย่างเงี้ย happy มากนะแล้วก็ไม่ได้เห็นว่าการงานเนี่ยคือหนักหน่วงด้วยนะคือคุณผ่านไปได้ชิวๆอ่ะเพราะว่าคุณแบบกระตือรือร้นนู่นนี่นั่นในเรื่องของการทำงานดีพอสมควรเลยเนาะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เห็นว่างานหนักแบบ load หรือว่าทำไม่ไหวนะ ส่วนเรื่องการเงินเป็นอัศวินเหรียญค่ะก็ไปเรื่อยๆก็ต้องบอกว่างานเนี่ยเดิมๆนะใช้คำนี้เดิมๆงานเดิมๆคือมีแต่คุณจะมีโอกาสได้ไปทำอะไรใหม่ๆด้วยแต่ถ้ามันมีการย้ายงานงานที่คุณไปทำก็อาจจะมีอะไรที่ทำให้คุณได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆแบบนี้ส่วนในเรื่องการเงินคือเก็บเล็กผสมน้อยค่ะไม่ได้เห็นว่ามีโชคมีลาภไม่ได้เห็นว่าแบบ อื้ออึงเงินเยอะอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามีแน่นอนไม่ขาดแล้วก็เพียงพอในการใช้นะคะ มาถึงดวงการงานการเงินให้กับคนที่เกิดวันพุธกันบ้างค่ะพุธช่องเปิ้ลนะคะไม่ได้แบ่งกลางวันกลางคืนเนาะเพราะฉะนั้นใครเกิดหลังเที่ยงคืนถือเป็นวันพุธหมดเลยสามารถมาดูรวมกันที่คลิปนี้ได้เลยนะคะมาดูกันว่าการงานการเงินประจำเดือนเมษายนจะเป็นยังไงบ้าง เดือนนี้อยากให้ทำตัวสบายๆชิลๆค่ะ อย่ากดดันหรืออย่าคิดเยอะคิดมาก เพราะว่า energy มันมีความกังวลใจ มีความไม่สบายใจ มีความคิดเยอะคิดมาก แต่มันอาจจะทำอะไรไม่ค่อยได้มากนะ ใช้คำนี้ เพราะบางทีงานของเรามันอาจจะต้องเกี่ยวข้องกับคนอื่นเนาะ แล้วเราก็แบบไม่ใช่ว่าเราทำคนเอียนคนเดียวได้ไง มันอาจจะต้องรอคนโน้นคนนี้ส่งงาน รองานต่อเนื่องจากคนอื่น หรือว่ารอลูกค้าหรือรออะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นไม่อยากให้ทำไม่อยากให้เครียดใช้คำนี้นะ อยากให้แบบสบายๆไหลๆไปเรื่อยๆ เพราะเครียดไปก็เท่านั้นค่ะ มันมีเรื่องให้คุณผิดหวังเสียใจได้ เหมือนว่าถ้าเราวางแผนไว้ว่าเฮ้ยมันจะต้องหนึ่ง สอง สาม สี่ให้เสร็จภายในเดือนนี้ มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจแบบนั้นเนาะ ก็เลยต้องบอกให้รู้ก่อนว่าทำใจสบายๆค่ะ อะไรที่คุณคิดวิตกกังวล บางทีมันก็เยอะเกินไป มันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้น นึกออกไหม เพราะมันมีความกังวลขุ่นเคือง และอาจจะทำให้คุณนอนไม่หลับในช่วงจังหวะเวลาเดือนนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นแนะนำก่อนเลยว่าปล่อยไหลๆสบายๆค่ะ ต้องบอกว่ามันยังมั่นคงดีอยู่ การงานของคุณไม่ได้มีปัญหา ใครทำงานประจำก็ยังมั่นคงอยู่ ใครทำงานธุรกิจส่วนตัวก็ยังมั่นคงอยู่ คือมันมันงานที่คุณทำอยู่อ่ะมันจะโอเค เป็นใช้คำนี้เนาะ แต่มันอาจจะเหมือนกับล่าช้าก็ได้ หรือคุณกังวลเยอะเกินไปก็ได้ ทั้งที่จริงๆมันก็ประสบความสำเร็จของมันดี หรืออะไรไม่รู้ที่ทำให้คุณมีความคิดเยอะคิดมากในช่วงจังหวะเวลานี้นั่นเอง แต่โดยรวมอะต้องบอกว่าการงานยังมั่นคงอยู่นะ ส่วนใครที่ว่างงานแล้วก็หางานอยู่เนี่ยก็ต้องพยายามนิดนึง เปิ้ลคิดว่าคุณต้องใช้ความพยายามค่ะนะ แล้วคุณจะหางานได้นะ แต่มันก็ไม่ได้สามารถบอกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกว่าคนที่หางานอยู่แล้วตอนนี้ยังไม่ได้อะ มันจะหางานได้เลยไหมภายในเดือนนี้แต่ละคนไม่เหมือนกันนะ แต่ขอให้พยายาม เพราะว่าไพ่บอกว่าถ้าคุณพยายามคุณจะได้งาน ซึ่งอาจจะภายในเดือนนี้หรือเดือนถัดไปก็ได้ แต่มันอาจจะเป็นงานที่ไม่ใช่งานที่คุณคาดหวัง บางทีเราสอบแบบเอออยากได้ที่นี่ไปสัมภาษณ์ที่นี่ปรากฏมันอาจจะไม่ได้ หรือว่าเฮ้ยทำไมเขาไม่มาเรียกเราสักทีตกลงเราไม่ได้หรือเปล่าทั้งที่จริงๆได้ก็ได้เหมือนกันนึกออกปะมันมีความเสียใจมีความวิตกกังวลที่มันมากเกินไป แต่ใดๆก็ตามขอให้คุณอดทนสู้ค่ะไพ่แฮงขึ้นมาตรงอารมณ์ความรู้สึกคือเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณต้องอดทน ก็เลยบอกก่อนเลยว่าอารมณ์คุณจะแบบรู้สึกดาวนิดนึงรู้สึกแบบกังวลทุกข์อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแนะนำว่าปล่อยวางค่ะทุกอย่างมันยังโอเคอยู่ในเรื่องการงานแต่แค่ว่ามันอาจจะไม่ได้ดั่งใจอย่างเช่นล่าช้าอย่างเช่นเขาเรียกอะไรอ่ะอาจจะแบบกำหนดการไม่ได้ทำอะไรไม่ได้มากหรือบางทีมันเป็นความคิดวิตกกังวลของคุณมากเกินไปเองเท่านั้นเองเนาะส่วนเรื่องการเงินก็ยังโอเคอยู่นะแต่มันอาจจะได้ล่าช้านิดนึงมีเจ็ดเหรียญเข้ามาแปลว่าบางทีงานถ้าเกิดคุณเขาเรียกนะรอคอยเงินมาก่อนหน้านี้คุณจะได้ในเดือนนี้แต่ถ้าบางงานคุณทำในเดือนนี้แปลว่ามันจะไม่ได้เงินทันทีนะเพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าให้คุณรัดเข็มขัดแล้วก็มีสำรองเอาไว้เพราะว่าอะไรที่คุณรอหรือว่าคุณคาดหวังว่ามันจะได้เงินอะไรเงี้ยมันอาจจะล่าช้าหรือมีการต่อรองขอผ่อนนู่นนี่ก็เป็นไปได้เหมือนกันอ่ะแต่โดยรวมเปิ้ลไม่เห็นว่าคุณติดใช้คำนี้เนาะแต่คุณจะแบบโอ๊ย ต่ออีกแล้วแบบเออไหนแบบเออหรือใครยืมเงินไปอ่ะแบบมันก็ใช้นะแต่แบบแบ่งใช้หรือว่าแบบต่อรองหรือขอผ่อนหรืออะไรไม่รู้ซึ่งคุณจะรู้สึกเซ็งมากเลยแบบนี้ก็ได้เช่นกันแต่โดยรวมก็ต้องบอกว่าโอเคการเงินของคุณยังเรียกว่าปานกลางยังเรียกว่าไปได้อยู่นะคะ มาดูการงานการเงินให้กับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีกันบ้างค่ะประจำเดือนเมษายนหกเจ็ดต้องบอกว่าเดือนนี้ค่ะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะมันจะเป็นไปตามโชคชะตาลิขิตก็แล้วกันอืมถ้าเกิดว่าเรารอคอยงานบางคนอยู่ๆแบบเออไม่ได้คิดจะเปลี่ยนงานอยู่ๆก็มีเหตุให้ต้องเดินทางย้ายงานเปลี่ยนงาน ก็เป็นไปได้หรือถ้าเกิดใครหางานอยู่เดือนนี้ค่ะถ้ามันเป็นงานที่ใช่บอกเลยค่ะจักรวาลจะจัดสรรงานให้กับคุณแล้วก็ต้องบอกว่านารีอุปถัมภ์ด้วยถ้าเกิดคุณไปได้งานหรือไปทำงานกับคนที่เจ้านายเป็นผู้หญิงเนาะหรือว่าแบบลูกค้าเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยอะไรที่มีผู้หญิงอะเป็นหลักอะค่อนข้างดีมากเพราะว่าคุณจะได้รับความช่วยเหลือดูแลเหมือนแบบผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูอะไรเงี้ยแต่ว่าที่ขึ้นมาช้ามันคือเพศหญิงเนาะหรือเฟมินีนอะไรประมาณนี้หรือถ้าเราทำงานเกี่ยวข้องกับความเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยก็ดีเหมือนกันเนาะตัวเราเองก็ทำงานสาย service หรือว่าทำงานอะไรที่มันเป็นความดูแล take care เอาใจใส่มีความเป็นคุณแม่ก็ดีเช่นกันเนาะเปิ้ลมองว่า energy มันคือไปเรื่อยๆแล้วก็มีความมั่นคงดีค่ะเจ้านาย support นะถ้าเกิดใครไม่ได้มีเกณฑ์ย้ายงานแปลว่าอาจจะได้รับมอบหมายงานให้มีการไปทำงานที่อื่นแบบยกโยกย้ายเหมือนว่าไปดูงานอะไรแบบนี้ก็ได้ได้เดินทางต่างประเทศต่างจังหวัดก็ได้หรือมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงที่แบบเฮ้ยถึงเวลาละฉันทำงานติดทองปิดทองหลังพระมาตั้งนานได้เวลาโปรโมทอ่ะมันก็จะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจะได้รับความยุติธรรม ใช้คำนี้เลยนะถ้าที่ผ่านมารู้สึกแบบเออเราได้ความแบบไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่อะไรเงี้ยทำดีได้ดีค่ะเดือนนี้แน่นอนแปลว่าถ้าเกิดคุณสร้างผลงานมาเดือนนี้คุณจะแบบเจ้านายเห็นน่ะจะได้เห็นผลงานแล้วก็จะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้แน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ก็ไม่ต้องนอยนะแปลว่าเฮ้ยมันมีคนเก่งกว่าเราหรือเราก็ต้องพยายามมากกว่านี้อะไรอย่างงี้เพราะว่าจากไพ่เปิ้ลบอกเลยนะว่าพอมันขึ้น justice ขึ้นมาแปลว่าสิ่งที่เกิดเป็นสิ่งที่ยุติธรรมนะแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเออเราคาดหวังเยอะแล้วมันยังไม่ได้แบบที่เราคาดหวังแปลว่า เออมันก็อาจจะต้องรอไปก่อนอ่ะใช้คำนี้เนาะเพราะว่ามันมีไพ่สี่ถ้วยกับสามดาบคือเดือนนี้มันอาจจะมีเรื่องให้คุณผิดหวังเสียใจหรือมีความไม่ได้ดั่งใจในบางเรื่องก็แนะนำว่าผ่อนคลายพักเบรกเนาะแล้วก็ทำสมาธิบ้างบางทีจิตใจเราว้าวุ่นมี Wheel of Fortune ขึ้นมาเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่เราแบบสับสนว้าวุ่นใจทางอารมณ์ก็ได้แนะนำให้เรานั่งสมาธิสวดมนต์หรือไปหาอะไรทำที่มันเกิดสมาธิแบบนี้เนาะก็จะช่วยให้คุณดีขึ้นได้เหมือนกันเออเปิ้ลมองว่า นั่นแหละมันจะช่วยให้คุณแบบไม่ฟุ้งซ่านแล้วก็ไม่เศร้าไม่ทุกข์เนาะแต่เรารู้ไว้ก่อนว่าทำดีได้ดีแน่นอนให้เราทำเต็มที่แล้วโชคชะตามันจะเป็นคนบอกเส้นทางให้คุณเองค่ะว่าเดือนนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นบางคนไม่เคยคิดอยากจะย้ายงานอยู่เดือนนี้ก็ได้โยกย้ายหรือบางทีก็อยู่ๆโดนสั่งให้ย้ายแผนกย้ายตำแหน่งอะไรเงี้ยเป็นไปได้หมดเนาะเพราะฉะนั้นก็ อ่ะเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด แต่มันบอกเลยว่าอะไรที่เกิดมันยุติธรรมและดีนะ อืม แต่ว่าคุณอาจจะพอใจหรือไม่พอใจอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งเท่านั้นเอง ในเรื่องของการเงินก็โดดเด่นค่ะ มีกินมีใช้ไม่ได้ดูติดขัดเลยนะ แล้วอย่างที่บอกว่านารีอุปถัมภ์เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นคุณแม่พี่สาวเพื่อนลูกค้าอะไรเงี้ยก็จะนำพาเงินทองมาให้คุณค่ะ เพราะฉะนั้นคุณก็ค่อนข้างจะ enjoy แต่ว่าอ่ะไม่มีโชคมีลาภนะจ๊ะ มาถึงดวงของคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ เป็นวันสุดท้ายสำหรับดวงการงานการเงินในรอบเดือนเมษายน หกเจ็ด แล้วนะคะ ใครอยากจะดูวันอื่นสามารถไปดูได้หมดเลย เปิ้ลทำคลิปไว้หมดเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือคนวันศุกร์วันสุดท้ายนะคะ มาดูกันว่าการงานการเงินของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ต้องบอกว่าเดือนนี้มีคำเตือนขึ้นมาก่อนเลยค่ะ คุณอาจจะต้องเจอคนเยอะ หรือว่าต้องปะทะกับผู้คนเนาะ มันมีคอนฟลิกต์เกิดขึ้น แปลว่าอาจจะมีไอเดียแตกต่างกัน ต้อง discuss กัน หรือมีความแบบไม่ลงรอยกันถ้าต้องทำงานกับคนเยอะเนาะ หรือคุณอาจจะ conflict ในตัวเองก็ได้ว่าแบบเออทำอันนี้ดีหรือทำอันนี้ดี เพราะฉะนั้นแนะนำเลยว่าต้องวางแผนดีๆเนาะ เราต้องคิดวางแผนวางเป็น step step ก่อน แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไป อย่าใจร้อนหรือกดดันตัวเองไป เพราะว่าเปิ้ลเห็นว่าไพ่มันเหมือนคุณมีความกังวลเยอะเนาะ มันอาจจะมีความขัดแย้ง อาจจะขัดแย้งกับตัวเอง หรือขัดแย้งกับคนอื่น แล้วก็ เหมือนกังวลเยอะอะว่ามันจะยังไงงานมันจะโอเคไหมมันจะยังไง แล้วก็ไพ่ก็แนะนำค่ะว่าถ้าเราไปเจอคนที่ toxic เนาะแนะนำให้คุณเดินหนีไปเลยเนาะพยายามเลี่ยงใช้คำนี้เลี่ยงไม่ต้องไปเจอเจออะไรมาก เพราะว่าเราก็แบกความรู้สึกที่มัน toxic ประมาณหนึ่งแล้วเหมือนเราเครียดเนาะพอไปเจอคนที่มันขัดแย้ง conflict กับเราเยอะๆอีกอะเราก็จะยิ่งแบบโอ๊ยนอยอะไรเงี้ยตั้งหน้าตั้งตาทำงานของเราให้ดีที่สุดเนาะโฟกัสที่งานของเราวางแผนให้ดี ถ้าอะไรที่เป็นเหตุเป็นผลแล้วก็คุยด้วยเหตุด้วยผลเนาะแต่ว่ามันจะมีความเหนื่อยนิดนึงค่ะเพราะว่ามันมีความขัดแย้งถูกไหมมันมี conflict แปลว่ามันมีความงงความไม่เข้าใจกันความแบบ เหมือนคิดกันคนละ way แบบนี้ก็ได้ถ้าทำงานเป็นทีมเนาะ แต่ถ้าคุณทำงานคนเดียวเปิ้ลคิดว่าปัญหามันจะน้อยลงคือแค่อย่าไปกังวลอะไรเยอะตั้งหน้าตั้งตาทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดค่ะค่อยๆทำไปมันจะค่อยๆคืบหน้าเนาะแต่ความกังวลของคุณมันอาจจะเพราะว่าเฮ้ยเราอยากให้มันสำเร็จเร็วๆอะไรเงี้ยแล้วมันก็อาจจะยังไม่ได้สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนนี้มันอาจจะมีอุปสรรคติดขัดนู่นนี่นั่นบ้างเอออาจจะด้วยความไม่เข้าใจหรือการสื่อสารอันนี้แนะนำเนาะบางทีมันเป็นการพูดคุยผ่านเท็กซ์ผ่านข้อความแล้วมันก็เหมือนงงอะแล้วพอถึงเวลาจริงอ้าวเข้าใจไม่ตรงกันอ่าเป็นไปได้ก็แนะนำว่าไปเจอเจอกัน นะคุยกันให้รู้เรื่องทำเป็น paper document อะไรให้ชัดเจนมันถึงจะดีกว่านะใครไม่โอเคใครที่พลังงานไม่ดีก็เลี่ยงซะอย่าไปพบเจอนะอันนี้คือคำแนะนำในเรื่องของการการงานก็แล้วกันนะแต่ว่าสุดท้ายคุณจะประสบความสำเร็จนะแค่ว่าอย่าไปเครียดจนเกินไปมันอาจจะแบบ คือคือไอแผนงานที่เราวางไว้อะด้วยความว่าเราอาจจะเคยทำหรือไม่เคยทำก็ตามแต่ความแผนงานของเรามันอาจจะ บวกลบอะเนาะเราต้องเผื่อเผื่อใจไว้นิดนึงว่ามันอาจจะไม่ได้อ่ะมันอาจจะมีอุปสรรคเข้ามาที่เราไม่ได้คาดคิดแล้วทำให้งานมันดีเลย์อ่ะใดๆก็ตามอย่างเงี้ยเนาะแต่โดยรวมมันคิดว่ามันก็ยังไปได้แล้วมันก็ยังโอเคอยู่ถ้าเกิดเหนื่อยอ่ะก็พักบ้างไปเที่ยวบ้างแบบนี้ก็ได้เนาะแบบช่วงเวลาที่แบบทำอะไรไม่ได้อ่ะสงกรานต์อะเนาะเราก็แบบอ่ะในเมื่อคนโน้นคนนี้ก็ไม่ทำคนนี้ก็หยุดงานเราจะทำงานต่อทำไม่ได้ก็พักเบรกค่ะพักผ่อนให้ตัวเองแล้วกลับมาแล้วค่อยลุยต่อแบบนี้ก็ได้เหมือนกันก็แนะนำให้พักผ่อนให้แบบไปในที่ที่แบบผ่อนคลายสบายๆอย่าไปอยู่ใกล้คน toxic แล้วก็ไปเที่ยวพักผ่อนบ้างก็จะช่วยให้ดีขึ้นเนาะส่วนในเรื่องการเงินทำมาหาได้ค่ะทำงานในสิ่งที่คุณมีความชำนาญนะแปดเหรียญในที่นี้มันคืองานที่คุณมีความถนัดอยู่แล้วเป็นงานที่คุณมีความช่ำชองอาจจะเป็นงานสายวิชาชีพของคุณที่คุณทำอยู่หรือบางคนบอกว่าไม่ได้ทำงานวิชาชีพก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่แบบสมมติเราค้าขายเนาะก็เป็นการทำงานเดิมๆของเราละกันอย่างตั้งใจโฟกัสแล้วมันก็จะทำเงินให้กับเราแต่มันจะไม่ใช่การได้เงินมาจากลาภลอยโชคลาภสบายสบายไม่มันจะเป็นการลงแรงแล้วก็ค่อยๆได้เงินมาจากความสามารถแล้วก็การพยายามแล้วก็วางแผนของเรานั่นเองนะคะโอเคจบแล้วสำหรับความไม่ใช่ความการงานการเงินของคนทั้งเจ็ดวันประจำเดือนเมษายนนะคะยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กด สนับสนุนแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้พบกันใหม่เดือนหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย